ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดคลิปนาทีทหารเขมรผวาหลังเผชิญหน้ากันพรึบถึงกับก้มลงนอบน้อมให้รบพิเศษไทย นานๆจะได้เห็นภาพทหารเขมรเปลี่ยนอารมณ์ค่ะทำท่าทีผูกมิตรกับทหารไทยหลังเจอกันกลางป่าในขณะลาดตระเวนแต่ความเป็นมืออาชีพของทหารไทยก็ชัดเจนว่ายังไม่หลงกลค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม หกแปด ค่ะ มีการเปิดเผยคลิปจากสื่อชื่อดังของไทยที่เรียกได้ว่าท่าทีของทหารเขมรผิดไปจากเดิมค่ะ โดยในคลิปนั้นนะคะก็เป็นการบังเอิญเจอกันระหว่างทหารกัมพูชากับทหารไทยค่ะ ซึ่งดูจากชุดลายพรางสีออกน้ำตาลแล้ว ทหารทางฝั่งไทยเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษนะคะ ซึ่งหากดูตามคลิปลาดตระเวนมาตลอดจะเห็นหลายๆคลิป ทหารเขมรจะพูดจาง่ายอ่อนน้อมหากเจอกับหน่วยรบพิเศษของไทยค่ะโดยในคลิปนั้นนะคะ ทหารเขมรค่อนข้างที่จะแสดงความเป็นมิตรแบบเกินเบอร์ค่ะ พยายามจะเรียกทหารไทยให้เข้ามาพูดคุยกัน โดยพยายามจะหยอดมุกตลกเป็นภาษาเขมรเพื่อให้บรรยากาศดูผ่อนคลาย และที่สำคัญเลยนะคะ ภาษากายเนี่ยชัดเจนว่าต้องการจะผูกมิตรแล้วก็อ่อนน้อม นั่นก็คือการจุดไฟแช็กเพื่อต่อบุหรี่ให้กับทหารไทยค่ะ ถือว่านานๆจะได้เห็นคลิปที่ทหารเขมรให้เกียรติทหารไทย ลองไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะ
អាឲ្យជក់បញ្ហាមកបាច់ក្រាបបាច់លូនទេតក្រាបប៉ាំងគាត់អើចាំចាំមកយើងមកជុំគ្នាមកមកឲ្យឲ្យអូខេអេអូមកអឺឡើងចាំថាហើយមកមកអឺបងប្អូនមកមកហើយនេះបងប្អូនកម្ពុជានេះមកដូចគ្នាហ្នឹងហើយអើយ
อุ้ยถอดรูปไหมมองไม่ถอดรูป
មក ថតស្អាត
ถอดรูป
មកមកអើ
มองจับไปสุขสบาย
មកទៅអត់អីទេ
ถึงแม้ว่าบรรยากาศจะดูเป็นมิตร แต่หากว่าดูในคลิปดีๆเนี่ยยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่นะคะ นั่นก็คือการวางระยะห่างของทหารไทย ก็ชัดเจนนะคะว่าไม่ได้หลงกลหรือว่าคล้อยตามกับมุกผูกมิตรของเหล่าทหารเขมร ยังคงยืนกระจายตัวกันตามที่ฝึกมาเป็นอย่างดีค่ะ แล้วถ้ามองกันจริงๆจังๆ เราเหนือกว่าทั้งทางด้านของความพร้อมทางทหารและยุทธวิธี รวมถึงระเบียบวินัย นี่จึงเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมทหารไทยถึงยอมอดทนให้เขมรยั่วยุได้ตลอด นั่นก็เพราะว่าเห็นประเทศชาติเป็นสิ่งสำคัญเสมอค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตอนนี้ได้เลยค่ะ